ได้รับเพิ่มเติมที่วัด อีก ห้าพันสามร้อย บาท มีค่าอาหาร กินของวัด ข้าวน้ำที่วัดก็มีค่าอาหารถวายวัดเพิ่มเติมอีก สี่พัน บาทด้วยกัน รวมเป็นปัจจัย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทครับ สาธุ บริวารผ้าป่า สามพันห้าร้อยแปดสิบ บาท สาธุ บุรณศาลามีปัจจัยมา ห้าพันแปดร้อย บาท ได้เพิ่มเติมอีก สองพันเก้าร้อย บาท จึงเป็น แปดพันเจ็ดร้อย บาท สาธุ สงอาพาธซื้อโลงศพช่วยเด็กยากไร้ มีปัจจัยมาแค่ สามพัน ได้เพิ่มเติมอีก สามพัน บาท จึงเป็น หกพัน บาทครับ สาธุ ชำระหนี้สงฆ์ ด้วยใช้น้ำใช้ไฟเหตุผลคนใดก็ตาม แต่เธอเราไม่ได้มีเจตนาเลยล่ะ เราตั้งใจทำดี ได้ปัจจัยถวายวัดอีก สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท สาธุ เมื่อสักครู่นี้ได้ประกาศเพิ่มเติมนะครับ ทั้งอนุโมทนารายชื่อก็ตาม ไม่ได้อนุโมทนารายชื่อก็ตามแต่ละ เราได้เพิ่มเติมบูรณะศาลาอีก หนึ่งหมื่น แปดพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ สาธุ แล้วท่านผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ท่านพันโทหญิง ทองนพคุณรุจาคม ก็เพิ่มเติมเป็นบัญชีอีกท่านละ สองพัน บาทครับ
สาธ
สองท่านก็เป็น
ุ
สี่พัน รวมเป็นปัจจัยของวัดป่าอำนวยผล เราได้ปัจจัยถวายวัดไว้ หกหมื่น สองพัน สี่ร้อย ยี่สิบ บาทครับ สาธุ
สาธุ
รวมเป็นปัจจัย สิบเก้า งานบุญภาคอีสาน นครพนม สกลนคร อุดรธานี นครราชสีมาคราวนี้ เราได้ปัจจัยถวายวัดไว้ จากจำนวน สามพัน วัด ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่าน ได้ปัจจัยถวายวัดไว้ หกแสน
โอ้สวย สวยสวย
เดี๋ยวขออนุญาตขยับขยับน้ำตานิดนึงก่อน หกแสน แปดหมื่น
ครับ
สี่พัน สี่ร้อยเก้าสิบบาทเด้อสาธุ
ตัวเลข
หกแปดสี่ สี่เก้าศูนย์ โอ้สาธุสาธุสาธุนะครับโอ้เทวดาฟ้าดินที่ไม่เห็นร่างก็ตามแต่เถอะท่านก็อนุโมทนาบุญกันต่อไป นะครับหกแปดสี่สี่เก้าศูนย์